Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข นะ คุณผู้ชมนักลงทุนหลายๆครั้งที่เราได้พูดคุยกับครูไก่คุณกนิษฐารอบดำในช่วงที่ผ่านมานะก็ต้องบอกเลยว่าก็เป็นความรู้จริงๆเนี่ยแต่บางท่านก็ยังโอ้โอ้อะไรอะ wave หนึ่ง wave สองอ้วกไม่ใช่นะฮะเราก็เรียนรู้ในเรื่อง Elliott Wave กันต่อกันแล้วกันกับครูไก่ขอบคุณมากนะที่ได้ความรู้กับชาวนักลงทุน
ค่ะ
Business Line Life ในช่วงที่ผ่านมานะว่ามีความสำคัญจริงๆเนาะครูไก่
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเขาบอกว่า Elliott Wave นะฮะไม่จำเป็นต้องรู้เขาบอกว่าเอ่อคือต้องรอเหตุการณ์ให้จบก่อนถึงจะรู้ว่าหนึ่ง สอง สามที่ครูไก่พูดอะ
อืมจริงๆอ่ะเหมือนอย่างอย่างที่คุยอะค่ะ
ค่ะ
มันเหมือนเป็น อ่าถามว่าต้องรอให้จบก่อนมันถึงจะเป๊ะไหม
ค่ะ อืมถึงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อันนั้นก็ อ่า อันนั้นก็คือใช่แต่จริงแต่ เราเรียน Elliott Wave ไปแล้วเราจะรอให้จบเหรอคะคือมันไม่ใช่นะคะเวลาเราเราดูในเรื่องของ wave เนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะ forecast คือแบบคือคือดูไปในภาพในอนาคตได้ว่าตอนเนี้ยมันอยู่ wave ไหนแล้วเราควรเทรดลักษณะไหนค่ะ
เตรียมตัวยังไงเก็บเงินไว้ก่อนไหมถ้ามันช่วง
ใช่ค่ะ
rebound อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็อย่าง
รอซีมันตกมา
เอ่อก็อย่างปีที่แล้วอ่าลูกศิษย์ในคอร์สซิทอัพอะค่ะ คือ ไก่ก็บอกนะคะว่าเนี่ยมันกำลังเป็นขาลงอยู่นะ
อืมอืม ค่ะค่ะ
ห้ามเข้าไปเทรด
อ๋ออ๋อ
ฝึกได้ฝึกดูกราฟฝึกอะไรทุกอย่างได้แต่ห้ามเทรดแต่ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่อง
โอ้ ค่ะอ๋อ ค่ะ
Elliott Wave อะค่ะ เราไม่เราจะแบบทำการบ้านปุ๊บอยากเทรด
อ๋อ เออเออของขึ้น
ใช่จะเป็นอย่างนั้นคือแบบประมาณว่าเฮ้ยทำปุ๊บอยากเทรดแต่ถ้าเรารู้เรื่อง
รู้แล้วอืม ค่ะ
Elliott Wave เนี่ยเราจะรู้ก่อนล่วงหน้าเลยว่าเนี่ยมันคือเทรนขาลง
อืม
แล้วมันยังลงไม่จบ
แล้วเราต้องหากินขาลงยังไงด้วยนะถ้าเราคิดแบบฟิวเจอร์
ใช่ค่ะก็คือ ใช่เราเราเทรด future แต่ว่าคือเหมือนหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ไม่เทรด
อืม
future ไงค่ะเขาก็เทรดหุ้นอย่างเดียวเขาก็เลยบอกไก่ก็เลยบอกเก็บเงินสดไว้แต่คนที่เทรด
หุ้น อืม
future นี่ happy happy มากนะคะก็คือแบบอืม
มันแล้วล่ะ ร้อยหนึ่งชักสิบมาเอามาทำให้เป็นร้อยได้หรือไม่เสียร้อย
ใช่ค่ะเขา
<laughs> จ่ายสิบเสียร้อย
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ะนั่นคือความสำคัญของเว็บ Elliott Wave
แล้ว นั่นคือความสำคัญของ wave เพราะว่าจริงๆ wave สามารถสามารถที่จะบอกได้ว่าตอนนี้มันเป็นเป็นเทรนขาลงอยู่มันเป็นอยู่ใน
อืมอืม
wave ไหน
ไม่ต้องรอจบอืม
แล้วมันจะต้องมีกี่ขาไม่ต้องรอให้จบ
อืม อ่าอืม
ค่ะ
ก็มีความสำคัญอยู่นะ
มีความสำคัญมากค่ะ
เออเอ้ยไก่เอางี้ไหมเมื่อรอบที่แล้วเราดูเรื่องราวเกี่ยวกับเซตเราก็มองแล้วที่ไก่บอกว่ามันอยู่ในเว็บห้าใช่ไหม
ค่ะ ห้า ลง A
ลง A แล้วก็กำลังเด้งเป็น B
ใช่ค่ะกำลัง rebound ขึ้นเป็น B
B ก็หนึ่งสามห้าศูนย์ที่ไก่มองเนาะณวันที่เนี่ยวันที่เก้า
ใช่ค่ะก็คือ ก็คือมองว่าน่าจะ rebound ไปแถวประมาณ
อืม
หนึ่งสามห้าศูนย์ได้ค่ะก็คือ
แล้วก็อาจจะมาเป็น C เอ๊ะ
แล้วก็ตกลงทำ
C มันจะตกมากกว่า A ไหมหรือว่าไง
อ่า C ตกมากกว่า A ค่ะ
ว้ายจริงเหรอ <laughs> วัดกันเองนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
<laughs> รอเก็บตรงนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะก็คือ C จะลงมาตกมากกว่า
อ๋อ
A
ค่ะอืม
นะคะแต่ว่าก็จะมีรายละเอียดลึกๆที่
จาก
C ไม่ไม่ลงต่ำกว่า A ก็จะมีค่ะก็คือจะเป็น
อ๋อเหรอ
fail wave C ก็จะมีอยู่
อ๋
ใช่ค่ะ
อ ตายละเยอะเลยเนาะ
แต่โดยปกติก็คือจะต้องลงมามากกว่า A ค่ะ
อืมโดยปกติใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะดูหุ้นได้ปะ
ได้ค่ะ
อ่ะพี่ดูนะดูหุ้นพวกน้ำมันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
อย่างเช่นปตทเพราะว่าปตทหากินได้เยอะคือ Single Stock Future หรือว่าปตทสผก็ได้นะเอาสองตัวเป็นหลักก่อนนะฮะตัวนี้แบบมันตกมาเยอะไง
ใช่ค่ะ โอเค
ดูดูให้พี่หน่อยซิว่ามันตกหมดไส้หมดพุงยังหรือยังพอตกถึงท้องได้บ้างต่อจากนี้ <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวนะคะเราก็มาดูกัน
เราถามกราฟหุ้นเป็นเรื่องตลกแล้วเรื่องนี้
<laughs>
<laughs> โอ๊ยตายใครดูกราฟเป็นไส้เป็นพุงกับเหมือนเราอะเนี่ยอ่ะ
เรา เราเราจะไม่ค่อยเครียดกับการดูหุ้นแล้วค่ะ
ค่ะค่ะเพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไปเครียดพอดีแหละไมเกรนขึ้นเส้นสีฟ้าสีแดงสีเหลืองสีตีกันก็เป็นแบบทุกเส้นน่ะนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เราอย่างอย่างที่เราคุยกันเราต้องดูในกราฟมันก่อนใช่ไหมคะเพื่อ
ค่ะ อ๋อใหญ่นะแล้วก็ย่อมา
เพื่อที่จะดูในส่วนของ cycle ก่อนนะคะก็คือเราจะเห็นว่าอ่าสามสิบ
ค่ะค่ะ
เจ็ดสิบแล้วก็ตอนนี้ยังลงมาไม่ถึงสามสิบนะคะอันนี้ปตท
อืมค่ะค่ะอืมอืม
ก็ยังลงไม่จบค่ะ
ยังศูนย์อยู่เลย <laughs> โอ้แม่เจ้า
<laughs> อยู่ที่ประมาณอ่าสี่สามสิบเจ็ดค่ะ
สี่ฉี สามสิบเจ็ดเนาะอืม
สามสิบเจ็ดจุดห้าก็คือในในมันเนี่ยเราก็ยังมองว่าลงมาไม่ไม่จบ
ยังลง โอ้นี่คุยกันวันที่เก้านะอัปเดตแล้วนะ
นะคะ อันนี้วันที่เก้าค่ะ
ค่ะโอ้ยตายละ
นะคะ แล้วก็ถ้าเราดูในส่วนของ
มาวีคอ่ะ
weekly นะคะ
ค่ะ
ดูในส่วนของ weekly
นี่เราดูกราฟนะคุณผู้ชมว่ามันเป็นยังไงแต่เป็นไม่เป็นเดี๋ยวก็ดูกันตอนที่เห็นนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราคาดการณ์กับครูไก่ตาม Elliott Wave
ค่ะก็ถ้าดูในส่วนของ weekly weekly chart เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในในส่วนที่เป็นจะมี
ค่ะ ค่ะ
cycle ย่อยๆอยู่นะคะก็คือตอนนี้มันเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
rebound ใน weekly chart เพราะว่าเราเห็นมี
อืม ค่ะ
bullish diver เกิดขึ้น
เออเออเห็นเนาะเนาะ
นะคะ ตรงนี้จะมี bullish diver เกิดขึ้นก็คือเป็นแค่ลักษณะของการ rebound ก็ โอเค
ค่ะค่ะ
อันนี้นะคะใน weekly chart เป็น bullish div
ค่ะ เออเออวิก
ก็คือราคาก็ rebound กลับขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
นะคะ ส่วนของ daily chart
อ่าล่าสุดเนาะ
ค่ะ ใน daily chart เนี่ยเราก็จะเห็นว่านะคะปรับนิดนึงมัน
อืม
rebound ขึ้นมา
ค่ะ
นะคะ rebound ขึ้นมาแล้วก็เริ่มจะติดติดละ
ค่ะ
นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของปตท ก็ถ้าถามว่าปตทจบยังจบขาลงยังก็คือ
เต็มที่รอบนี้ อืม ค่ะ
มองว่ายังไม่จบขาลง
ค่ะภาพใหญ่
นะคะ ในภาพใหญ่ก็คือยังไม่จบขาลง ตอนนี้เป็นแค่การ rebound ขึ้นมาเฉย
rebound ถามเนี่ยมันจะ rebound ไปถึงไหนถึงไหน
ๆก็เราต้องวัด Fibo คู่นี้
โบอ่า อ่ายอดสูงสุดรอบนี้
คือคืออันนี้แบบนับ wave
ก่อนที่มันจะตกลงมาอืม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 
ใช่ค่ะแล้วก็แบบ นับ wave แล้วก็ดูด้วยสายตานะคะเดี๋ยวจะได้แบบมีเวลาดูหลายๆตัว
ค่ะ ได้ได้ค่ะ เร็วๆหน่อยอืม อ่าฮะ
นะคะ ก็ตอนนี้ขึ้นไปที่แนว Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นะคะ ก็คือขึ้นไปที่ สองร้อยสี่สิบแปดจุดห้า
ค่ะ
นะคะ ก็ยังติดติดอยู่แถวนี้
อืมถ้าไปร้อยก็สามร้อย
ก็ถ้าไปร้อยก็สามร้อยค่ะแต่
ถึงไหม rebound ถึงไหม
อืมไม่
โดยภาพ rebound
ภาพ rebound ส่วนมากจะไม่ไม่ไม่ค่อยอ่าเลยเส้น อี เอ็ม เอ แปดเก้าอะค่ะ
อ๋อตรงเต็มที่ก็อกเอ็ดหกเอ็ดหกเอ็ดจุดแปด
เต็มเต็มที่ก็หกสิบเอ็ดจุดแปด
ภาพ rebound
ใช่ค่ะก็คือ
อ่าเดี๋ยวจะได้เข้าใจกันว่า Fibo เนาะ
ใช่ค่ะ
ในการหาราคา rebound ก็ไม่เกินเนี่ย นี่คือปตทนะ
อันนี้ปตท
แต่ถ้าลงลงถึงไหนอ่ะ
ค่ะ ถ้าลงเดี๋ยวเราต้องมาดู
มันอีกไหม
ภาพ นะคะ ตรงนี้
ค่ะ ถ้าจะรอซื้อจริงๆนะ ลงทุนยาวๆสักหน่อย ซื้อปตทได้กี่ตัวจากราคาเท่าไหร่
ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ร้อย
ร้อยหกสิบหก
หกสิบหก รอตรงนั้นใช่ไหมครูไก่ถ้าพี่จะซื้อ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ใช่ค่ะ แต่ต้องดูดูขา
ลงทุนยาวมัน
rebound ของเขาก่อนนะคะ
แล้ว rebound ไปเต็มที่เท่าไหร่ก็ลงไปมาเต็มที่ตรงนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นสมมติถ้าที่ครูไก่พูดเมื่อกี้น่าจะ rebound ไปเท่าไหร่นะสองร้อย
สองจุดห้า
หกเอ็ดจุด
สองอ่าแนว Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปดที่สองร้อยหกสิบ
ค่ะ นะฮะจุดแปด อ่าแล้วก็
มีความเป็นไปได้
แล้วมันจะลงมาอีกประมาณร้อยหกสิบ
ประมาณร้อยหกสิบค่ะ
สองร้อยหกสิบก็ร้อย
ประมาณร้อยหกสิบห้า
ก็ลงมาอีกร้อยหนึ่ง
เยอะอะ
ร้อยหนึ่งโอ้โห
<laughs> เป็น
ได้แล้วปตทลงมาอีกร้อยหนึ่ง อ่านั่นคือภาพนะแต่ไม่รู้เกิดขึ้นพศไหนไม่รู้ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้ไม่รู้ค่ะว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
เออเออ
แต่ว่าถ้าถ้าเราดูปตทเนี่ยเราต้องดูในส่วนของน้ำมันอ้างอิงด้วย
เออเออ อ๋อราคา
นะคะ ใช่ค่ะ
รอบชีวิตของเขานะอืมอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าดูแค่แค่ส่วนส่วนของปตทอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะจะไม่ค่อยครบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อถ้าถ้าดูปตทสผแล้วไก่
ได้ค่ะ
เออเออเนาะมันน่าจะอันเดียวกันเพราะว่าตัวนี้มันลงมาหนักกว่าปตทนะ หลังจากร้อยเจ็ดสิบก็ลงมาเหลือห้าสิบ
อ๋อ สผก็คือ
พี ที ที อี พีค่ะ
อีพี
เออ ค่ะ ตัวนี้มันน่าจะถือได้อย่างนะ มันเหลือห้าสิบหกสิบเอง
โหอันนี้ลงหนักกว่าเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ใช่จากร้อยเจ็ดสิบอะไก่ จากสองร้อยน่ะนะพี่เห็นยอดมันอยู่ หายหายไปเท่าไหร่วะเนี่ย
cycle ของเขาจะอยู่ตั้งแต่ cycle ตรงส่วนนี้
ค่ะ ตรงห้าสิบเจ็ดอ่ะ
ครบ cycle แล้วค่ะ
ฮะ มาอยู่ที่เดิม เริ่มจากตอนขึ้นไปห้าสิบเจ็ดมาอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดละ
ใช่ค่ะก็คือ
หมายความว่า
ตอนนี้คือเขาเริ่มขึ้นจากแถวประมาณโอ้ยยี่สิบกว่าบาทนะคะประมาณยี่สิบกว่าบาทแล้วก็ขึ้นไป
ฮะ ยี่สิบนะ
ใช่ค่ะขึ้นไปแถวประมาณสองร้อย
สองร้อย
แล้วก็ตอนนี้ลงมาที่
ห้าสิบหกสิบห้าสิบ
ห้าสิบเจ็ดกว่า
แล้วหมายความว่าเราจะต้องรอยี่สิบอีกเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ต้องรอแล้วค่ะคืออันเนี้ยถ้าเราดูในมันเนี่ยเรามองว่าเขาจบ
ค่ะค่ะ
cycle แล้ว
อ๋อ
ก็คือเตรียมตัวที่จะขึ้นแล้วแต่ว่าเราต้องปรับไปดู
ค่ะค่ะ ขึ้นอ๋อ
time frame ที่เล็กลง
อ่ะนี่เนี่ยได้เลย
นะคะว่าเขามีสัญญาณเตือนเราหรือยังว่า
ค่ะ
เขาจะขึ้นนะคะ
ค่ะ
เราก็มาดูพอเราดู time frame ที่เล็กลงใน weekly chart ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็มาดูว่ามี bullish diver ไหม
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะเห็นมี bullish diver เกิดขึ้นแล้วนะคะ
ตรง weekly chart อ่า เด้งมาแล้วเด้ง
ใน weekly chart แล้วก็ rebound ขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
นะคะ ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมานิดนึง แต่ว่ายังเป็นเทรนขาลง
ค่ะ อืมอืม
นะคะเราก็มาดูปรับเป็น daily chart
ค่ะ วีก็ยังลงอีกนะ
ใช่ค่ะ
จากห้าสิบหกสิบเนี่ย
แล้วก็พอเรามาดูใน daily chart เนี่ยเราก็จะเห็น
ค่ะ
bullish diver ทั้งในภาพของ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดีนะคะ
เครื่องมืออย่างชีวิต
ใช่ค่ะพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย
อืม
ตอนนี้เป็นเหมือนกับการ rebound ขึ้นแต่ยังไม่เป็นเทรนขาขึ้นสำหรับปตท
ค่ะ อืม
พี ที ที อี พีนะคะใช่ค่ะ
พีสผ
ก็คือยังไม่เป็นแค่การ rebound นะคะ
rebound ขนาดไหนอีกละ
ก็คืออันนี้เรามาดูว่า rebound ขึ้นขนาดไหนนะคะ
จากข้างบนลงมานะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราวัด Fibo เหมือนเดิม
ตัวยอดหักหัวลง ปึ้งตรงนั้น อ่า วัดตรงนั้นเป็นหลักมา ลงมาข้างล่าง
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้ขึ้นมาตรงแนว Fibo ยี่สิบสามจุดหก
ค่ะ
นะคะ ก็คือของเขาขึ้นมาแนว Fibo
อ๋อ ถ้า หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็เจ็ดห้า
ใช่ค่ะ ตอนนี้ถ้ายี่สิบสามจุดหก
อืมเต็มที่
ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม
ห้าสิบ
บาท
อืม ค่ะอืม
นะคะ
ถ้าขึ้นไป หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็เจ็ดสิบห้า เต็มที่นะ
ถ้า ถ้าขึ้นไป หกสิบเอ็ดจุดแปดนี่
อ่า
เก้าสิบ กว่าค่ะ
อ๋อเก้าสิบเหรอแต่ละโอ้โหแต่ฟ้าตาขอโทษ
ใช่ค่ะ
ขอโทษคุณผู้ชม ใครถือ
เก้าสิบ
ก็หมายความว่าคนเข้าในรอบ อ่า rebound มา สี่สิบ ห้าสิบ ก็อาจจะไปรอขาย แปดสิบ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าถ้าเข้าเข้าแถวตรงนี้นะคะแถวประมาณอ่าสี่สิบ
ค่ะค่ะ
กว่าตรงนี้
ค่ะ
เราก็อาจจะ ทยอยขายตรงแนว Fibo เส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าออกไปก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเส้นที่ ที่ค่อนข้างแข็ง
อ่าแนวต้าน
นะคะ ก็คือเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็ง
ค่ะ
ถ้าสมมติว่ายืนขึ้นไปเหนือแนวต้านเส้นนี้ได้เนี่ยแนวถัดไปที่เราจะมองก็คือ
อืม
แนวของ สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็หกสิบเอ็ดจุดแปด
ค่ะ
ค่ะ
ห้าสิบไม่ต้องนับอ่ะ <laughs> ข้ามไปเลย
ห้า ห้าสิบส่วนมากเป็นแนวจิตวิทยาของคนมากกว่า
แม็ก อ๋อ
ก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของการขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ขายหมูเออเออครึ่งหนึ่ง เผื่อขายหมูอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ต้องขายออกไป อันนี้ขาขึ้นนะที่เรามองมันจะขึ้นได้ขนาดไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้
ถ้าลง
ถ้าลงในส่วนของ
พีโบวัดราคาขาลง
วัดราคาขาลงนะคะ
ก็นับจากลงสุดลงมาหรือเปล่า
ตรงนี้ค่ะ
อ่าค่ะ ทำไมต้องตรงนั้นล่ะ
นะคะ ถ้าเรานับเป็นเวฟย่อย เราก็จะเห็นตรงนี้คือ
อืม อันนี้เป็น daily หรือเปล่า
อันนี้ daily ค่ะ
อ่า
ถ้าเรานับเนี่ยตรงนี้จะเป็น เอ บี แล้วก็ตรงนี้เป็นการลงเวฟ C
โอ้โห ยังไงก็ อ๋อ
ซึ่งการลง wave C ของเขาเนี่ย
ค่ะค่ะ
ลงเกินด้วย
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ลง ลงเกินด้วยแสดงว่าไม่รู้เขาตกใจอะไรกัน
เท่าไหร่อ่ะ อันนั้นเท่าไหร่นะอันเก่าเขา
อ่าสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดค่ะ
อันเก่า อืมอืมลงเกิน
สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด
ลงทะลุทะลวงทะลุไส้จริงๆลงเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ก็ ลงมาแถวประมาณห้าสิบหก
อ๋อก็ตรงนี้น่ะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้แหละมั้งเต็มที่นะ
ตรงนี้ใช่ค่ะ
ของเขานะ
เพราะว่าคือเหมือนบางครั้งอะค่ะ
อืม
เขาจะออกแนวตกใจนิดนึงเพราะว่าตลาด
อืม
น้ำมันโลก
อืมอืม
ลง
วูบ
ใช่
ก็ตอนนี้แหละไก่เนี่ยห้าหกห้าเจ็ดเนี่ยตอนสามสิบเหรียญเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณเนี้ย นี่คือต่ำสุดของเขาสองร้อยหกสิบเอ็ดเลยจากสองร้อยลงมา
ใช่ค่ะก็คือน่าจะเต็มที่ตรงนี้แล้ว
น่าจะเต็มที่ตรงนี้ ถ้าพี่จะซื้อลงทุนล่ะ
ถ้าถือยาวก็ ถือได้ แต่
แต่ได้แค่แปดสิบเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือคือให้เป้าแค่นั้นก่อนแต่ถ้าแบบประมาณเล่นแค่อ่าเหมือนเล่นเด้งหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่สนับสนุนก่อนค่ะ
เออเออเออ อืมอืมอืม ค่ะอ๋อ
แต่ถ้าถือยาวมากๆอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเงินเย็น
ค่ะ อืมอืม ค่ะค่ะอ่าแล้วหุ้นแบงก์ล่ะเขาบอก
<laughs> หุ้นแบงก์
อืมอืม
ของ
หาแบงก์ให้ได้ตังค์สักตัวสิ
ของตัวไหน <laughs> ของตัวไหนดีคะ
<laughs> ถ่ายครูไก่สักตัวหน้า เออตัวไหนมันก็จะขึ้นกัน เอส ซี บี K-Bank เค ที บี อ่ะเลือกเอาให้ในใจเลือกสามตัวมา
เอสซีบี แล้วก็
K-Bank
แล้วก
แล้วก็ เค ทีบี
็ K-Bank
เออ
แล้วก็
บี บีแอล
เคที
มั้ง เค ที บี หรือยัง เคที
เคที
บี
บี
ค่ะ
แล้วก็
บี บี แอล
บี บี แอล เดี๋ยวเรามาดูว่า
นะสี่ตัวเนี้ย
ใครใครสวยสุด
เอออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใครเป็นนางงาม
เออก็บอก เซ็ต rebound รอบนี้กลุ่มแบงค์นำน่าจะไป
ค่ะ เดี๋ยวนะ
ไปที่พันสามร้อยห้าสิบ อ่ะเวลาจะหมดอีกแล้วไก่
โอ้ย
บีบคั้นหัวใจ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งกำลังมันกำลังมัน
เห็นไหมคุณผู้ชมเวลาน้อยไปซะละ ใครบอกว่าเรื่องราวของกราฟเรื่องราวอะไรมันยากเห็นป่ะเห็นป่ะ เวลาไม่พอที่ให้เราคุยเลย เออ ไอ้เอาไอ้ฉายภาพให้เห็นสี่ตัวเลยนะ
อ่า B ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
บี บี แอล มี Bullish Diver แล้วนะคะ
ค่ะอ๋อ
ใน Time Frame Weekly Chart แล้ว
พี่ซัด single stock หรือซัด ดี ดับเบิลยู เลยไหมเนี่ย แต่ ดี ดับเบิลยูโดนทำดีแขกกิน
อยากให้ ใช่ค่ะดี
ไม่เอา
ดับเบิลยูโดน
สู้ซิงเกิลไม่ได้
ใช่ค่ะซิงเกิลไม่ไม่โดนเรื่อง time ค่ะ
อืมซิงเกิลกินได้เดะๆอย่างเรา เบียร์น้อยหอยน้อย
K-Bank
ค่ะ
ไม่มี bullish ค่ะอ๋อ
อ๋อ
K-Bank มีค่ะมีมี bullish ใช่ค่ะ
มีอยู่ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ
อ่า กรุงไทย
เค ที บี เค ที บี
อืมหุ้นกรุงไทย
ก็มี bullish แล้ว
อ๋อได้ด้วยอ่ะ
โอ้มา มายกแผงจริงๆด้วย
อ่าเอส ซี บี Bank เอาเอาเอาถ้าทางต้องเอา เทปนี้ออกก่อนไหมเนี่ยหากินกันก่อน <laughs> วันที่เก้านะวันที่เก้ากุมภา
เอส ซี บี ไม่ไม่มี bullish ค่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ ใน weekly chart เขายังไม่มี bullish นะคะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าสามตัว บี บี แอล K-Bank แล้วก็ เค ที บี เนี่ยมี bullish ทั้งหมดค่ะ
ได้ ที เอ็ม บี
ที เอ็ม บี โอเค ที เอ็ม บี ที เอ็ม บี ใน Time Frame Weekly Chart นะคะ ที เอ็ม บี เป็นตัวเดียวที่ไม่ค่อยลงจากที่คนอื่นเขาลงลงกัน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าดูตัว ที เอ็ม บี ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า ในใน weekly chart อะไรก็จะไม่ไม่มี bullish เพราะว่า
ค่ะ
เขาไม่ไม่ได้ลงเหมือนคนอื่น
เออห้าตัวไก่เลือกตัวหนึ่งให้พี่แล้ว
อ่าห้าตัวเลือกตัวหนึ่งให้ใช่ไหมคะ
เออ เออเออ อืมอืม
คือจริงๆถ้าถ้าถามว่าไก่เทรดแล้วไก่เคยได้ตังค์เยอะที่สุดอะไก่ไก่เทรด
โอ้
เค ที บี ค่ะ
เค ที บี Bank นะ
ใช่ค่ะที่เพราะว่าไก่อะเทรดตอนที่เป็น wave สามแล้วไก่ใช้ Single Stock Future เข้ามาช่วยด้วย
เดี๋ยวพี่จะซัดตามด้วยสักสองสาม contract ได้มาสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> แล้วไก่แล้วไก่ก็เลยได้กำไรเยอะสุดกับตัวนี้
โอ้โหเสียดาย ค่ะอ่ะก็นี่แหละคุณผู้ชมเห็นไหมไม่ยากเลยนะมาเออพี่เองก็อยากรู้อยากรู้
<laughs> ใช่ค่ะ
ไอ้แต่ว่าวิธีการอยากรู้เนี่ยก็ต้องไปเรียนรู้กันจริงจังหน่อยพอจริงจังปั๊บยากปั๊บพอสุดท้ายมันก็สบายได้นะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะการลงทุนในการศึกษาหาความรู้ที่จะทำให้คุณได้เงินมากนะคะก็ต้องมาเรียนอย่าเทนะค่ะนักลงทุนอย่าเพิ่งเอาเงินไปทิ้งในตลาดนะเอาตังค์อะมาหาตังค์หาข้อมูลความรู้ก่อน
ใช่ ค่ะ
ดีกว่าพี่รู้แล้วว่ามีความสำคัญจริงไก่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเวลามันน้อยคุณผู้ชมดิฉันก็ต้องลาคุณผู้ชมและครูไก่ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ